กูไม่ไหวแล้วว่ะกูว่ามึงเอาตังค์มา
อุ้ย
ทำไมเฮียอะไรมึง
ว่าแล้วกูไม่น่าให้มึงยืมรถเลย
แล้วทำไม กูเติมน้ำมันมาเพื่อน
แล้วมึงเอารถกูไปล้มเนี่ยนะ
มึงไม่โทษรถมึงเลยรถมึงไม่ดี
กูต้องโทษมึงเนี่ยแหละก็มึงเอารถกูไปขับอ่ะ
ไฟท้ายรถมึงก็ขาดไฟหน้ามึงก็ขาดถ้าเกิดตำรวจจับกูกูเสียค่าปรับไหมไง
โถกูให้มึงขับก็ดีขนาดไหนแล้วมึงยังมาว่ารถกูอีก
อ้าว มึงเต็มใจให้กูยืมให้กูขี่แต่รถมึงอ่ะพากูล้มกูเจ็บ เอาตังค์มาดีกว่า
มึงควายเองที่มึงล้มอ่ะมึงมาโทษรถกูได้ยังไง
มึงอย่ามาแถมึงเอาเงินมาให้กูกูเจ็บกูจะไปหาหมอนี่กูจ่าย
ทำไมกูต้องให้เงินมึง
มึงรู้ว่าเอากูจ่ายไปก่อนแล้วหกพันแปดอ่ะ
ค่าอะไร
ค่ายาไงควาย
ก็มึงเอารถกูไปล้มเองนี่
เถียวเป็นเพื่อนมึงจะกูถีบเลยนี่สัส
มึงก็ลองถีบกูสิ
เอ้ยมึงรถรถมึงทำมึงไม่เคยดูแลรักษารถเลย
เอาอี
กูเติมน้ำมัน
กูขับของกูมาต้องหลายปีมึงเอาไปยืมสามวันแล้วมึงก็เอาไปล้มแล้วมึงมาโทษรถกูเนี่ยนะ
เนี่ย อ๋อนี่กูล้มมึงห่วงรถไม่ห่วงเพื่อน
ใช่กูห่วงรถกูไม่ห่วงมึงหรอก
โหมึงนี่แต่เรียนเลยนะ
เออกูให้มึงยืมรถแล้วมึงยังมาด่ากูอีกไง
เนี่ย เจ็บก็เจ็บมันก็ยังเต็มอยู่เนี่ยเอาไง
เอา
กูไม่ดีเหรอเติมน้ำมันก็ให้
ไอ้ต้องเติมเนี่ยมึงเป็นคนขับอ่ะ
นี่ รถมึงล้มมาแตกขนาดเนี้ยกูแล้วเจ็บก็เจ็บ เข็นเมื่อคืนมึงก็บุญหัวแล้วไม่มี
แล้วอีก็ต้องรถมาคืนกูไหมมึงยืมรถกูไปอ่ะ
อ้าว ก็กูก็ทิ้งไว้ข้างถนนมึงไปเอาเองไม่ดีเหรอเนี่ยกู
โอ้ยอย่างนี้มึงก็ไม่มีความรับผิดชอบอ่ะเด็
วาย บอกเพื่อนกันเพื่อนกันวะ
ก็มึงเป็นเพื่อนกูไงกูเลยให้มึงยืมรถเนี่ย
สัตว์ มึง มึงเลิกตอแหลก่อนอย่าเสียงดังอย่างเดียว
กูไม่ได้ตอแหลมึงอะตอแหล
ตั้งแต่สมัยเรียนเสียงคม
อีควายแล้วมึงเอารถกูไปทำไมอ่ะ
เอาไง โอ้โหกูไม่ยืมแล้วรถเองตัวอย่างเงี้ยต่อไปนี้กูไม่ยืมบอกเลย
มึงแหละเองซวยมาโทษรถกูได้ยังไง
โอ้ควายถ้ามึงไม่ให้กูยืมกูก็ไม่ขับ
โอ้ยมึงมาขอกูเองนะ
มึงให้กูยืมอ่ะอ้าว
ก็มึงมาขอกูทำไมอ่ะ
อ้าวก็กูไม่มีรถกูเอาเห็นเป็นเพื่อนไง
ก็ใช่ไง
แต่รถเพื่อนทำเพื่อนเจ็บอ่ะมึงไม่จะช่วยรับผิดชอบเลยเหรอ
ก็มึงรถของมึงเองอ่ะ
ช่วยกูสามพันก็ได้อ่ะ
กูไม่ช่วยทำไมกูต้องช่วย
โอ้ย แล้วจะมาทวงให้กูไปซ่อมรถควายกูไม่ซ่อม
โอ้ย เต้าสาสงสารมึงเนี่ย
รถเลยถ้อยแบบนี้
มึงนั่นแหละหลอยถ้อย
เดี๋ยวกูซื้อใหม่ดีกว่าจบไม่ต้องมามารบกวนมึง
มึงรีบไปซื้อเลยมึงก็ไม่ต้องมายืมกูแล้ว
โอ้ แล้วกูจะเอาตังค์ไหนไปซื้อกูเนี่ยรักษาตัวเองไปหมดแล้ว
ก็สมน้ำหน้าไงเอารถกูขับไปแล้วก็เสือกล้มเองนี่
อ้าวมาสมหน้า เออ รถมึงพังก็จมหน้าไง
เออสมหน้ามึงไง
เออ ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่เพื่อนกูตบมึงนะ
มึงก็ลองตอบกูสิ
อ่าใครอ่ะ
ท้ามึงไง
มึงก็ปากเก่งแต่เล็กไง
เออกูปาก
ไอ้ แหม
กูเก่งด้วย
มึงอย่ามาไปไปกูไม่อยากทำผู้หญิงมาไป
ก็ไม่อยากทำมึงเหมือนกัน
แหม มึงเนี่ยมึงรถมึงเคยรักษาไม่เคยดูแลไม่เคยเช็คเบรกผ้ายางไหมไม่เคยไอ้แม่งพอเรากูล้มปุ๊บแทนที่จะห่วงเพื่อนเป็นไงบ้างแม่งดูแลรถ
อุ้ย มึงอ่ะหน้าด้านยืมรถคนอื่นแล้วยังมาด่ากูอีก
ไปหน้าด้าน โอ้ยมึงก็ด่ากูเหมือนกันเหรอวะ
อ่ะกูด่าสิมึงเอารถกูไปล้มอ่ะ
แล้วมึงดูรถมึงเนี่ยเนี่ยรถมึงเนี่ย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 หมดแล้วเนี่ยเนี่ย จะตบแม่ง
โอ๊ย
มึงอะไรฮะฮะกูฟังอยู่ตั้งนานแล้วฮะ ฮะ
เออเออ
เนี่ยมึงมึงอะไรกับแฟนกูนักหนาฮะเขาให้รถมึงไปยืมมึงก็ยังจะมึงอะไร
ออกตัว อ่ะ แฟนมึงแฟนแฟนมึงรู้ไหม
ทำไมอุ้ย สัตว์เอ้ยกูยืนฟังอยู่ตั้งนานแล้ว โอ้ยรถไปยืมแล้วยังมาด่าเขาอีกไอ้ แม่งหน้าส้นตีนเป็นไรเปล่าเธออะ
นี่ไม่โดนมันยังไม่ทำอะไรเขา
แม่งระวังนะไอ้นี่เลิกคบมันได้